บุกสวนบักทุเรียน
ขอนอนหลับไปบ่เอิ้น
เอาตี้อีหล่าบ่ได้ไปบ่
บ่จ้ะ
โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวให้น้องเจ้าน้อยก็สิไปอาบน้ำแต่งตัวเนาะลูกที่เขาไป
หนูอาบแล้ว
บ่ได้หยังมากินบ่คะนี่ บ่ขอน้องหลายขอยิ้มให้กล้องจักหน่อยนะ โอ้ย มันผู้เดียวกันบ่ ผู้เดียวกันบ่นี่เฮ็ดปากย่อๆจังสิแหม่ อุ้ย
อ้าไม่ได้เสืองามเนี่ย
โอ้ยงามจังใด
เอาขอน้องเจ้าคลิปก่อนขอน้องเจ้าคลิปก่อนไปเว้าเรื่องซิงเกิลปล่อยออกมานี่ล่ะ
เออเอียง อีหล่าหูบ่พะเยประท่านได้นอนจักเที่ยอยู่โลก อีหล่าดันตั้งแต่หมู่บ้านนี่
คือบ่นอนคือบ่ถาม
คือบ่นอนจ้ะ
เฮ้ยพะเยเคลียร์เพลงน้ำตาอีหล่าน้อยนี่แล้ว เบิดคืนหนึ่งเมื่อคืนนี่เขาไปเบิ่งได้อช่องมังกรอีสานนั่น ตี 5จังแยกย้ายกัน เอาคือร้องเพลงไหนก็คือมวนเบิดแท้พะเยถามกินข้าวกับหยัง เป็นคำถามที่บ่ทันมีผู้ใดถามกันแล้วกันล่ะถือว่าช่องอื่นไม่ถามนี่แหละไปกินข้าวกับหยังบ่มี ถือว่าเป็นช่องแรกช่องมังกรอีสานถามประโยคนี้ครับน้องผู้ใดบ่ทันได้ฟังมาฟังพี่น้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ฟังมื้อแลงกินข้าวกับหยัง
เขาอย่างวะ นอนได้กินเลยจ้ะ
บ่ทันได้กินพี่น้องกินอาหารว่างเอาอีหล่าบ่ทันกินข้าวอีหลีบ่ ตัวจริงพี่น้อง สวยอีหลี อีหลีลูกข่อยสวยอีหลี
พี่ยังให้แม่ลาบ่อยู่ดีกันไปพอไปทางอื่นเนาะ
ฮะ สวยอีหลีสวยอีหลี เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวหาแนวให้ลูกก่อนว่ามีแนวให้ลูกบ่ได้เด้
ยังมาแกล้งอีก
ไม่ยังมาแกงแหม่
ฮะ
ครูป้า
ฮะ เดี๋ยว ก็ใครมีเนี่ยมาฝากลูกแกอันนี้เอาไปซื้อขนม ซื้อขนมก่อนบ่หลายพ่อใหญ่บ่ช่องบ้านดัง ให้ล่ะจกเอาเด้อลูก
ระวังเด้อ
เปิดก่อน
เอาอีก
เปิดก่อน
เอานี่แหม่จกเอา
ขนม
ขนม ขนมพี่น้องเอามาฝากพวกนี้ที่เราอยากได้อันไหน เฮ้ยบอจะเอาไปให้ผู้เฒ่า เอาไปให้ FC เอาให้เลือกเอาให้เลือกเอาสองห่อ บ่กินก็เอาไปฝากแม่น้องจีบน้ำ เอาหยมไป
เอาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต เอาไปฝากแม่น้มน้ำ ไอ้คู่หมอนนะมาคู่หมอน ขนมขนม เอาเพื่อเอาซ้ำนั่นล่ะ ก็น่าจะไปบนว่า
คงไม่ได้ห่างมาไหน
ครับ
ไปเอามาแต่วัดไหนอีกขนมนี่
ฮะ
เอามาแต่วัดบ่
ลาหูเราเอามาจะใช้เอามาจะสังฆทาน
น่านว่าแล้วบอกกันว่าคือกัน ไปเอาสังฆทานในวัดแล้วหลวงพ่อ
แสดงว่าเศร้าย่านเหรอเด้แม่นบ่เอาจังสี่สร้างงวดหน้าสิไปพ้อกันอีกอยู่เด้ มีงานที่ร้อยเอ็ดอยู่นะ
แม่ มาพี่
ถ้าเบิ่งรอดเขาสิเอาให้จังดับรถอิงกับอิงเขาวะ
เขาอยู่ไหน
เออแล้วก็เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินเขาอยู่ใช้
เออใช่หรอ
พุ่นแม่หน่อย ยังเบิ่งไปพุ่น
ไปเข้าห้องน้ำที่ไปจังไหน
มานี่ก่อนมานี่ก่อนให้พญายถามกัน
เออเศร้ายานแล้วเศร้ายานแล้ว
บัดที่นี่ น้ำตาอีหลาน้อย
เออ
ปล่อยออกไปแล้วและหลายคนก็ว่ามวลผิดปกติแม่นผู้นี้ร้องบ่คือแม่นไปมีเสียงจังใด
เอา เออ
อยากฟังเสียงสดจังหน่อย
เอา
นั่นคือเนี่ยเขาลองวางได้ก่อน อันยัง ลองว่าจังใดก่อนพญายลืม
ได้ก่อน
อันเพลงหยังเพลงน้ำตาอีหลาน้อยแม่ขึ้นต้นวางใดก่อนลืมเพลงเจ้าของจังใดอย่างนี้อิง
หน้าตางง
อ๋อ
บ่แม่น
เอาติ
อัน อ๋อ
อืม
อ๋อ
อุ๋งอิงนั่นนะท่อนที่ว่าอุ๋งอิงนั่นนะน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิง
เออเอา อุงอิง
คนนี้จะไม่ลืมอ่ะอีหยังก่อน
คนนี้ไม่ลืมพระคุณ โอ้โห บ่แม่นให้พ่อใหญ่สัมผัสนี่ล่ะตัวเนาะเอาลองให้พี่น้องฟังเอซี่ฟังจังผ่อนนะ
คนแรกเนาะ
เออ
โอเคจ้ะเอามาอีกก่อน
โอ้ยจะไม่เสียเก็บแต่เจ้าของดีแต่พี่น้อง
เบิด เบิดถุงแล้วบ่นี่ไปได้แว่นมาแต่ไสนี่
เป็นตาจ้ะ
เก็บมาจะใส่บุ
โอ้ย
โอ๊ยไม่เป็นเจ็บดอก
เอาตัดใหม่จริงเหรอ
เอาอันเจ้าวะเอาช็อกโกแลตวะ
ไม่ตัดเป็นไม่สายตา
เดี๋ยวพ่อใหญ่เอาไปส่งให้กันได้ดอก ป้าตัวคาตัวหลายอีหลีพี่น้อง ผู้อื่นเสียหลายเนี่ยพยาผ่านมาเสียหลายเนี่ยเสียขนมหาหกห่อกับฟังเพลงอย่างเดียวเด้อ
เออ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี FC พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ ไป
เออ
สุดยอดสุดยอดนี่เลยพี่น้องสมใจพยาฐานแล้ว
นะแม่ ไปนะ
ไปนี่ยุคไกลเนาะ
น่ากันไปใส่
ไปอีก
ฝาแฝดพี่น้องฝาแฝด
ไหนทุเรียนข่อย
เดี๋ยวนี้ว่าคือแม่กับลูกเลยเนี่ย กติกาเป็นเพื่อนกันแล้ว
เออเป็นหมู่กันแหละ
โอ้ยใส่เสื้อคู่กันอีก
บอกเองเด้อ บอกเองเลยว่า
แม่
เออข่อยมักบอกเอง
แม่ ใส่เสื้อคู่กันอีก
เออ
เศร้ายันเป็นไงแล้ว
ยังอยู่ในถุงอ่ะ
นะขนมโอ้ยจะสมาเอาหลายหลายเช่นนี่เลยไม่ได้แม่กระถามอันเดียวกันเอาแม่จะมาแต่ใส่จะไปแลนแข้งมาบอกจะพี่เฮียแตกเฮียแตก
ฮอนนี่นี่
นี่เป็นเพลงหอน
ฮอนอนเอานอนเอา ปุ่นเท้านอนแล้วบัดนี้
มื้อนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มพี่น้องอีหลีคุ้มสุดคุ้มเลยมื้อนี้
เอาขนมนี่เอาไปกิน
ยับเป็นข่อยบ่มา
กินแล้วไปนอน
อ่ะคันไม่กินอะไรนะ
กิน
กันสั้น
กินแล้วก็ไปนอน
แม่เอามาไว้พระเอกกูสามอย่างอีก
มันจะสิกอดอีหยังดอกมันฮ้อน
มาน้ำกันบ่นี่แม่หน่อย
ไม่ ต้องโคตรหนากันดิ
ฮะ อย่ามาน้ำกันบ่นี่
พี่น้องไม่นี่ข่อย
บ่จ้ะ
ต้องโคตรหนาดิ
บ่ แล้วพ่อล่ะคือเชื่อคือต้องขึ้นฮอดกันแห้งเนาะ
นิดหน่อยจักผู้ได้ดอก
อีหล่าตัวจริงๆตัวน้อยๆพะนะเอซี่ว่า
อืม
ตัวน้อยๆนึงเด้
เอา
แต่ตานี่จะเป็นเราใส่ขึ้นเนาะ
ไหน
นี่แหละ
เออคือ
สวัสดีค่ะ
คือหยัง
สินห้อยโพน
คือแบ่
โอ้ย
พ่อนนท์รู้จักสินห้อยโพนบ่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สินห้อยโพน
เป็นยังก่อน
สินห้อยโพน
อยากกินสิ้นง้อยพุ้น
โพดย่างค่ำบ่
โพดย่างข้ามแม่ติ
โอ้ยอย่ามาสิไม่โพด
โพดย่างค่ำหรือเปล่า
สวัสดีพยาครับผ่านครับสวัสดีครับ
สินห้อยโพนเพิ่นว่าสินห้อยโพน
สิ ผู้ใด บ่แม่นโพดย่างค่ำบ่
นั่งเว้าบ่เป็น
สิ้นง้อยพุ้นแม่ก็คือเขาเอาไปตากไปทั้งพุ้นแม่
โอ้
ห้อยโพน
หมูกระทะ
มันเป็นพุ้นเนี่ย
โอ้
โอ้ย
สิ้นง้อยพุ้นเนาะ
อ๋อสิ่งห้อย
เอ้า โอ้กระทะตุนๆน่ะเขาเอิ้นพ่นบ่
กับพ้นตัว
อ๋อสิ่งห้อยโพนข่อยว่ามันอีหยัง
คือพ้นปวกว่าจะว่า
แม่น
สิ้นง้อยพุ้น
พี่น้อง มันจะมาคือใดบุญนี่
อักมาครับ
มื้อนี้กับมาพ่อกันอีกคือเก่าพยาผานเจียวเสียนนท์ รับเพิ่นออฟฟิเชียล ข่อยอยากเป็นเจียวแต่กับเล่าแหม
เนี่ยเพิ่งเอาอีกละเอาอีกละหมุน
ข่อยเห็นเล่าหัวแล้วข่อย
หมุนอีกละบัด
หลายๆคนเป็นห่วงเสียนนท์ว่า อันเสียนนท์พักผ่อนเด้อ
เออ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 
บัดยามเล่าหัวยามใดคือยังเล่าสิบ่มือตาขึ้น เราหลับไปได้เหรอ
เอาย้ำย่างกับปกติอยู่นะครับ
แม่นบ่
ครับนั่นแม่
โอ้ย ถือว่าเป็น
เอาเราต้องพ่ออีหมุน
อารมณ์ดีดีเนาะ
ครับพาพี่น้องหัวเบิ้มือยังครับ ครับ หัวพ่อไปได้นิ่งเขาก็ว่าดีแต่หัวเบิ้มือเขาว่าพี่บ้า
ใช้กับเสียว่าสิมาขอเสีย
เอาว่าฟันได้บ่
เออเออใช่
บ่เด้
บ่ทันได้
เปลี่ยนกันรุ่น
เปลี่ยนเบิดแล้วแมันบ่
เมียนนอกจากที่ให้ไปเบิ้ส่งมาให้อยู่บ้านไปแล้ว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กี่ตัวนับมาหลังไม่เลย
ฮะ
แล้วค่อยไปสกินให้ไหม
ผู้ใด
เสียต้องใส่จักคนจักตูนแหม
หมายถึงว่า
อยู่บ้านจักตูนจักคน
สิเอาจักโตน่ะนะเพิ่นว่า
โอ้ย สิสร้างเสียนั่นบ่
บ่อย่าแจกแหม
แจกไป
เสือที่เจ้าขอเล่าหั่นน่ะนะเพิ่นว่าสิ
แจกให้เจ้าใส่นี่แหมเจ้าขอเมื่อกี้นี่แหม
โอ้ขอนี่ละยักกันโอ้ยก็ออกไปได้ยิง มันจะเป็นโอนวัวเนาะยักนี่ละ1 2 3 4 5โตไป
โอเคครับถึงโหลเนาะ
จะเคิงโหลก็ได้ ครับพี่น้องมานี่มาพ่อครับพยผานอีกคือเก่าเหมือนเดิม
ผู้ใดถือกล้อง
มาพ่อครับแม่น้อย เอาแต่ให้กินนะแลนรีบนั่นแหมกูเมื่อนี่แม่ยี่บอกว่ากับพ่อว่าถอยได้อย่างอึดอัด
โอ้ยถ่ายคลิปให้พอนอนอยู่จ้า
อึดอัดอึดอัดออกไปก่อน นั่นแหละพี่น้องนี่ละนี่ละถาม มาเบิ่งเอาว่าดื้อบ่ดื้อ เป็นจังได๋ว่าลิงน้อยนี่ล่ะ
แล้ว
เดี๋ยวนี้มันเป็นลิงน้อยแล้ว ลิงใหญ่ อากาศจะความต้องสีแดงหนาคอยอยู่ มาหาแม่หน่อยหรอก
นำเลย นำเลย
เอา สบาย เรามีคนไทยให้คลิปให้เราบัดนี้
โอ้ย กะหรี่ก็มีได้แม่หน่อย